อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Far Cry นะครับ
Jack, can you hear me? Jack?
Yeah, I'm here. What is it?
Jack, the area's full of Trigens. Looks like they're mutating humans, not just animals. Don't come down here. It's far too dangerous. What's
ดูเหมือนว่าวอลเลรี่เขาบอกว่าไอ
Doyle, what are you gonna do? You can't just leave her down there to die.
สถานที่นี้ มันจะมีมนุษย์กลายพันธุ์
There aren't a whole lot of options, Jack.
ที่เป็นมนุษย์ด้วย นะ
Hell, she's halfway across the island from you.
ไม่ใช่ดิไอมนุษย์มนุษย์ดัดแปลงพวกเนี้ย
Can you lead me to her?
I can give it a shot.
ผมไม่ได้ทดลองแค่
Right then.
สัตว์อย่างเดียวนะ
I'm going in.
โอเคป่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะต้องไปออกไปจากตึกนี้นะครับ เราทำลายเครื่องควบคุมเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ามันกลายเป็นว่า มันไปปล่อยพวกไทเจนออกมาด้วย <laughs> สวย อันนี้สวยสองต่อ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับ เอ๊ะไปเดินไปทางด้านนี้นะ อืม โอ้ยไทเจนไทเจน โอเคตรงนี้มีระเบิดนะครับ มี พวกกระสุนลูกซองนะ เอออันนี้พวกน่าจะเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์หรือเปล่าวะ โอ้ไปไม่ได้นะ ตรงนี้มันมีแก๊สรั่วนะ โอเคเดี๋ยวเราหาหาทางอื่นแล้วกัน โอเคเดี๋ยวลงไปด้านนี้ดีกว่า ฮึด อ่าครับมุดมุดท่อไปเลย โอเคไม่มีอะไรตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราหมุนวาล์วนะครับ
Funny, I thought I heard something.
โอเคไปเดี๋ยวเรากลับไปทางเก่าแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรามาทางด้านนี้นะ ท่อแก๊สก็ถูกปิดเรียบร้อยแล้วไป
You hear something?
โอ้โหมีพวกไอ้นี่ด้วยนะ โอเคน่าจะเคลียร์หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะ ภาษาอะไรวะภาษาจีน หวานไม่ออก <laughs> แปลว่าอะไรบอกที มาเข้ามาเข้ามา เฮ้ยไทเจนอยู่ในท่อนี่ว่ะ อะไรวะ มีหลงเหลือไหมเนี่ย เอาเรา เอ๊ะขึ้นไปด้านบนดีกว่า ขึ้นบันไดไปนะครับ โอเคยิงยิงโซ่ก่อน อ่า โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็หมุนวาล์วนะครับ โอเคเรียบร้อยโอ้ยไทเจนมาด้วย ไป เดี๋ยวลงไปด้านล่างนะครับ โอ้โห โอ้โหไทเจน ไม่เอานะ ไปมุดอีกท่อหนึ่ง ท่อด้านนี้นะ เกลียดเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลยมาทำไมไม่รู้เยอะแยะโอ้ย <coughs> ตกก็แรงด้วย เอาเฮ้ยคุณพี่ มา นอนหลับสนุกไหม โอ้โหนี่เดินมาทางด้านนี้ด้วย
Did you see something? You hear something?
อ้าวระเบิดระเบิดแสงไปโอ้ยมามามาไม่ได้ยินด้วยโอเคเดี๋ยวเราอ่ะดึงอันนี้นะครับเปิดประตูนะหมดหรือยังวะโอเคน่าจะหมดแล้วนะโอเคเก็บระเบิดนะครับมีพยาบาลมีกล่องโอเคเดี๋ยวไปทางด้านนี้นะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวลงลิฟต์ไปเลย
Get him! You like that? Suck it down!
ขึ้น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 ด่วนขึ้นด่วนขึ้นด่วนให้มันยิงไปก่อนให้มันยิงไปเป็นกรรมโอ้โหมันดักด้วยว่ะ <laughs> ยิงอ่ายิงยิงยิงอ่านี่โดนโดนโดน <laughs> ยิงฟรีครับ <laughs> ยิงฟรีไม่คิดตังค์มาเข้ามาเยอะนักเหรอโอเคเรียบร้อย <laughs> ยิงฟรีไม่คิดตังค์ไปลงไปดูนะครับมีหลงเหลืออีกเปล่าเดี๋ยวไปทางด้านนี้ดีกว่า <coughs>
Is someone over there?
อุ้ยโอ้ยเซลฟี่ <laughs> โอ้ยระเบิดอืมระเบิดแสงแม่งโอ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ยโดนแล้ว โอ้ยเกาะหนัก
Are you okay?
โอ้ถอยก่อนถอยก่อน อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกาะหนักมา เฮ้ย โอ้โหเกาะหนัก โอ้โห สภาพไม่น่าจะรอดแล้วมั้งเนี่ย ขึ้นเอาเฮ้ยลิฟต์หายไปไหนอะลิฟต์ไม่อยู่ไปแล้ว เอาเรียกเรียกลิฟต์มาก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้เอาพยาบาลก่อนโอ้ยเกาะหนัก พยาบาลมาแล้ว อ่ามีเกาะมีเกาะมีพยาบาลโอเค โอเคตรงนี้มีเกาะไหมเอาเกาะมาไม่มี โอเคไปลงไปลุยกันใหม่ มาเติมเติมเครื่อง เติมพยาบาลเรียบร้อยแล้วมาเข้ามา มามามาหมดหรือยังหมดหรือยัง โอเคหมดหมดหรือยังวะเนี่ย เดินดูอีกทางหนึ่งนะ โอเคน่าจะไม่มีแล้วมั้ง
Ooh!
อุ๊ย
Doyle, these things are huge. What the hell are they?
I've heard some rumors. The mercs call them Fat Boys. Watch out for them. They're heavily armed.
I kinda figured that part out myself.
ไอโดโยเขาบอกว่าไอตัวใหญ่ตัวเนี้ยพวกทหารเขาเรียกว่า Fat Boys นะ โอเคมันทรงพลังมากนะอึดมากด้วย โอเค เดี๋ยวหาก่อนมีอะไรหรือเปล่า พยาบาลมีไหม เอไม่น่าจะมีนะ ไปเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ มีหลงเหลือไหม โอ้ยเนี่ยโอ้ยพวกเกาะหนักอื้อหือ ตายยากนะโอ้เราเล่นโอ้เล่นเล่นหมวก เล่นทั้งหมวกทั้งตัวโอ้โห โคตรอึดเลย หลังๆมันเริ่มยากก็เพราะเจอเกาะหนักนี่แหละ โอเคเดี๋ยวเก็บเกาะทางด้านนี้ก่อน เอาละเรียบร้อย ไปลุยกันต่อ
It's him! Hey, what was that? Bite my ass! Ah! Bring it on!
โอ้ยโอ้ย มาเข้ามาเข้ามา โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอ
What was that?
มามามาออกมามึงออกมาอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม มามึงออกมามึงออกมา <laughs> เรียบร้อย อุ้ยอืม เอ้ยถอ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 ย ถอยถอย นี่นี่นี่อ่า มามาเข้ามา เรียบร้อย ป้อมปืนระดับโลกครับ เอ็ม หนึ่งสามสี่ โอเคตรงนี้มีอะไรไหมมีพยาบาลนะ โอเคหมดหรือยัง โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวไปทางด้านนี้นะ
Don't move! You want some of this?
เฮ้ย โอ้โห เป็นทหาร เอ๊ะ ทหารช่างปะเนี่ย น่าจะเป็นพวกช่างมากกว่านะ โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะไป อ่ะ ขึ้น ขึ้นทางด้านนี้นะ โอเค ขึ้นไปด้านบน โอ้ย มา มา มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด มา มา หลงเหลือไว้ให้ ไม่แน่ <laughs> จรวด อุ้ย อืม เฮ้ย มา โอ้โห มีจรวด มีจรวด เอ๊ะ วิธีพิสูจน์ โอเค โอเค ไม่มีละ ไม่มีหลงเหลือ ไป เดี๋ยวลงไป จะลงยังไงวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวลงไปทางด้านนี้แล้วกัน อุ้ย อ่า ไต่ไปตามท่อ นั่นแหละ โอเค เคลียร์ ทางสะดวกแล้ว แหม ไอตัวใหญ่ โอ้โห เนี่ย ไอแฟตบอย โอ้โห ติดเครื่องยิงลูกจรวดด้วย อึด อึดด้วยนะ อึดมากด้วย <laughs> ต้องเล่นจรวดสองนัดน่ะ โอเค เดี๋ยวเราไป ด้านหน้านี้นะครับไป
It sounds like a war zone out there.
That's because it is a war zone. I'm reading the same thing on all the communication channels, Jack.
ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นสงครามไปเรียบร้อยแล้วนะ ระหว่างไทเจนกับมนุษย์นะ โอเค ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ก่อน นี่ โอเคนะ โอเค ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ
Your best bet is to head south to the main archives. You should be able to find Val there.
โตโย่ก็บอกว่าทางทางที่จะไปทางที่ดีที่สุดที่จะไปคลังเอกสารนะ น่าจะน่าจะเป็นทางทิศ แถวๆทิศใต้นี่แหละ โอเค เก็บ ของเก็บอะไรให้เรียบร้อยป่ะ อ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ